สวัสดีครับวันนี้มามืดเลยมาดึกเลย2 ทุ่มแล้วก็จริงๆก็กำลังจะนอนแล้วละครับแต่ว่า พอดีคุณพ่อกลับมาบอกว่ามีพัสดุมาแต่พ่อเก็บใส่รถไปนะครับก็คือเจ้านี่เลย ลิงหนี Li-Ning ของเรานั่นเองนะครับ ไปทำงานกับคุณพ่อมาทั้งวันเลยรองเท้า Li-Ning ของผม มาถึงแล้วนะครับมา ดูกันเลยดีกว่า จริงๆก็ อยากลองตั้งนานแล้วพอดีเลยพรุ่งนี้เช้าจะได้เอาไปลองเลยนะครับ Li-Ning ผมสังเกตอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมีกล่องที่ค่อนข้างใหญ่โตอลังการกว่า แบรนด์อื่นๆในราคา เดียวๆกันนะโอ้โห อลังการจริงแหละแล้วกล่องนอกอ่ะกับกล่องในนี่คือมาพอดีกันเลยนะแล้วก็เป็นรองเท้าจีนน่าจะแบรนด์เดียวตอนนี้ที่ขายในไทยไม่นับแอนต้านะครับที่ว่ามาเป็นกล่องกระดาษนี้อ่ะ โอ้เละเลยเดี๋ยว ขอเก็บเข้าไปใหม่อ่ะ เร็วๆเลยวันนี้อ่ะ Li-Ning กล่องใหญ่เริ่มเทิมเลยแต่ว่ากล่องรอบนี้จะไม่ได้กล่องเวอร์ๆเหมือนเจ้าตัว Elite นะครับตัวนี้คือ Feidian 4 Challenger นะครับตัว Challenger ก็คือเป็นรุ่น เล็กที่สุดในตระกูล เฮ้ย จะบอกว่าสัมผัสแรกนะก็คือว่ามันเบาเบาในที่นี้หมายถึงกล่องมันอะทั้งกล่องมันเบาแบบเบาเลยนะครับคือ ผมถือกล่องมามันรู้สึกเบาจนแบบนี้ เฮ้ย <coughs> เบา แต่เมื่อกี้ที่ผมจับแล้วตกใจรู้ไหมคืออะไรโฟมมันนุ่มเฮ้ยอันนี้แปลกใจเฮ้ยผมว่านี่คือมาตรฐานใหม่ของรองเท้าราคา 3,000 บาท นะ ยังไม่ได้ลองวิ่งนะแต่ผมรู้สึกว่านี่กำลังจะเป็นมาตรฐานใหม่ของรองเท้า 3,000 บาทสำหรับผม มันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันบอกผมอย่างนั้นนะครับอ่ะ ขอภาพหน้าปกนะสวยๆนะ อ่ะโอเค Li-Ning Feidian 4 Challenger นะครับ ตระกูล Feidian คือตระกูลตัวท็อปของทาง Li-Ning ซึ่งมีแบ่งออกเป็น3ตัวนะครับก็คือตัว Challenger คือตัวล่างสุด สูงขึ้นมาคือตัว Elite ซึ่งเคยเป็นตัวท็อปมาก่อน ก่อนที่จะมีตัวท็อปกว่าอย่าง Ultra ออกมาในภายหลังนะครับซึ่ง Challenger เนี่ย เอาจริงๆเห็นพี่นุกว่าราคาตั้งจริงๆนี่แพงเอาเรื่องอยู่นะ 4-5 พันอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่า Li-Ning ตอนนี้มาเปิด Official ใน Shopee แล้วสามารถไปกดกันได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ซึ่งพอมี Official ปุ๊บราคาทำไปทำมาตกมาอยู่ 2,500 นะเห็นคนอื่นกดถูกด้วยว่าผมก็มีแต่ผมได้ 2,500 ผมว่าถูกมากแล้วน้ำหนักนะครับไซส์ 11 4 5 2 9 0 นะครับ ตาช่างกำลังจากผมไปแล้วหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรผมมีตาช่างกาแฟทั้ง4ตัว อ้าว ฮัลโหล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  ขออภัย โอเคเอาติดพอดีเลย น้ำหนักไซส์ 11 45 อยู่230 235 236 กรัม เบามากนะ <coughs> น้ำหนักเท่านี้คือเท่าไหน 235 236 เฟรม 3 260x 160x 5.0 แชมเปี้ยน นี่คือน้ำหนักไล่ๆกันเลยนะครับอ่ะป้ายแท็กไม่มีอะไรนะครับ จากความเวอร์จะค่อนข้างน้อยกว่าตัว Elite นะครับ ก็ตามนั้นแหละ Upper นะ ผมเห็นหลายๆท่านบอกว่า Upper ดีงามนะครับ ซึ่ง ผมจะให้ดูอะไร คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะ Upper นะครับ ในตัว 3 Elite เนี่ยจะเป็นแบบชิ้นเดียวไม่มีลิ้นนะครับ แล้วเส้นใยเขาทำมาจาก Pebax จับมันจะมีความรู้สึกว่ามันจะมีความ พลาสติกกว่านิดนึงนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีจับแล้วมันก็รู้สึกเป็นผ้ากว่า แล้วความโป่งมันจะไม่ได้โป่งเท่าของ Elite ของ Elite จะมีความโป่งกว่าเยอะเลยครับ คือเส้นแนวนอนซึ่งเป็นเส้นใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ห่างกัน แต่ในขณะที่ตัวเนี้ยเส้นอยู่ชิดกัน แล้วก็เส้นมันจะมีความใหญ่ของเส้นใยมีความใหญ่ความหนา มากกว่านะครับ ก็เข้าใจได้นะว่าเป็นตัวซ้อม heel cup ถือว่ามีแต่ก็ค่อนข้างจะนุ่มนิดนึงคล้ายๆ ตรงนี้คล้ายๆ ผมว่าคล้ายๆ Endorphin นะครับ Endorphin Pro นะประมาณนั้นเลยไม่ได้ ล็อกแบบโหดมากนะครับ แต่ ผมแอบรู้สึกว่าตัว Elite heel cup ล็อกดีกว่านะครับ ตัวนี้จะมีความนิ่มๆกว่านิดนึงนะครับ แล้ววัสดุบุด้านในก็จะบุมาหนากว่าเจ้า Elite อ่ะเดี๋ยวตั้งไว้เลยเดี๋ยว มีคนว่าว่าผม จับรองเท้าโยกไปโยกมาอ่ะเอาคู่อะไร Elite กับ Challenger นะอ่ะ โฟมเนี่ยตรงเนี้ยคือความแตกต่างกันนะครับ โฟมของเขาเนี่ยมันคือโฟมอะไร Boom Fiber นะครับ แต่ว่ามีความต่างกันก็คือเจ้า Elite เนี่ยโฟมมันจะมีความ เรียบกว่านะเม็ดมันเป็นโฟมขึ้นรูปแบบเม็ดเหมือนกัน แต่ของ Elite เนี่ยจะมีความเรียบกว่า ในขณะที่ของ Challenger จะมีความเป็นตุ่มๆเม็ดๆเลยอะ่ะคือเห็นแล้วทำให้นึกถึงแบบพวกอะไรอ่ะพวก Boost พวกอะไรสมัยก่อนอย่างนั้นนะUltra Boost หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เม็ดจะค่อนข้างชัด นิดนึงนะครับ ความหนามีพอประมาณเลยสำหรับโฟมนี่ผมว่า 40 ได้นะ อ่ะ ความหนาจะประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ลงไป อันนี้เป็นขอบ รองเท้าน่าจะ drop ประมาณ drop 8นะ Li-Ning เนี่ย ผมได้ฟังจากพี่นุกว่าเขาจะเป็นเหมือนกันเลย คือรองเท้ามันตรงกลางมันจะแบนนะเขาจะเปิดส้นเปิดหน้านะครับ นี่ก็จะมีการเปิดอย่างนี้นะครับ จะ ตรงกลางจะค่อนข้างแบน แต่เวลาวิ่งจริงผมจะบอกว่ามันดูเดือดมากคู่นี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวเพราะว่าผมวิ่งไปใน2 session กับมันนะ ทั้ง quad พันทั้ง tempo 5K ใน pace แบบ4ถ้วนและ pace 4ปลายๆนะมัน จัดจ้านโคตรๆเลยอ่ะกลับมาที่ Challenger ของเรากันต่อ 2,000 กว่าบาท 2,500 ได้อะไรบ้าง ได้ upper นะครับที่ ไอตัวเนี้ย upper จะไม่ได้เป็น Pebax เหมือนในตัว Elite นะครับ จะเป็น ผ้านะ เป็นผ้า แต่ถือว่าทำมาโอเคเลยลิ้นนะครับ ลิ้นเป็นแบบบาง เป็นลิ้น racing บางๆ เหมือนกับพวก Fame หรือพวกXtep 160 อะไรพวกนั้นเลยนะครับ 260 อย่างนั้น บางแบบบางเลย ลักษณะ มันจะเป็น อ๋อผมรู้ละเหมือนอะไร เหมือน Adios Pro 2 Takumi Sen 8 อะไรงั้นนะคือเหมือนมากเลย คือข้างในมันจะเป็นผ้าที่มันจะมีความยืดหยุ่นได้นิดหน่อยนะสำหรับลิ้นจะไม่ได้เป็นแบบแน่น ๆ เลยนะครับ ก็จะผิดกับ Elite ที่จะเป็นแบบ <coughs> upper แบบชิ้นเดียวนะครับ เชือกของ Li-Ning เป็นเชือกที่เป็นแบนแต่ผมบอกเลยว่าอย่าดูถูกเชือก Li-Ning ขอไม่สุภาพนะโคตรพ่อโคตรแม่แน่นเลยแน่นจนบางครั้งอะจะดึงออกยังออกยากอะมันไม่หลุดอะในเนี้ย คือตอนแรกผมบอกตรงๆว่าผมดูถูกมันว่าแบบโอ้โหแม่งรองเท้าคู่ละ8,000ให้เชือกขาวๆอย่างรองเท้าพละมา ที่ไหนได้พอลองใช้ดูจริงๆเชือกโคตรหนึบอะหนึบแบบหนึบน่ากลัวนะครับ Insole ติดกาวมานะครับ ติดกาวมาผมขอไม่ถอดแล้วกันติดกาวมาประมาณนึงเลย ก็นุ่มๆดีนะครับ insole คล้ายๆกับในตัวของ Elite นะครับ ด้านในมีสลักเลย Feidian 4 Challenger นะครับ คนไทยนะครับ อ่านตัวภาษาอังกฤษได้แต่ว่าพอเจอตัวเลขปุ๊บก็จะอ่านเป็นภาษาไทย อ่ะโอเค โฟม Boom Fiber นะครับ เป็น base ก็จะเป็น Pebax เป็นอะไรงี้แหละนะครับ เป็นขึ้นรูปแบบนี้ แล้วแทรกด้วยแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ด้านในนะครับ ซึ่งผมดูจากลักษณะองศาแผ่นแล้วมีความโค้งพอประมาณเลย เนี่ยตรงส้นมันจะอยู่ติดด้านบน แล้วตรงด้านหน้าจะอยู่ติดด้านล่าง แต่ว่าก็ไม่ได้ลงหน้าขนาดนั้น ผมว่าน่าจะแนวเนี้ย Li-Ning อ่ะเขาน่าจะเล่นแบบนี้ฟ้าบเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะลองไปวิ่งนะครับ ส่วนเอาโซนะครับให้เป็นอย่าง GCR มานะครับ จะไม่เหมือนตัวนี้ ตัวนี้คือ GCU หรือ Ground Control Unit ซึ่ง เกาะมากๆเมื่อเช้าไปวิ่งหนังฝนตกมาแบบเกาะดีเลยขออภัยไม่ได้ความสะอาดนะครับ ไอตัว Challenger เนี่ยน่าจะไม่ได้ปูดเหมือน Elite นะครับ น่าจะเป็นแบบทรงปกตินะครับ แต่ผมจะบอกว่าทรงมันดูใหญ่ๆ ป้อมๆอย่างเงี้ยแต่น้ำหนักมันเบานะ 236 กรัมนี่คือแบบ มันคือ rate ของรองเท้าแข่งแล้วอะเออ ว่าไม่ได้เนี่ย จัดจัดจัด ผมเจอข้อเสียอย่างหนึ่งละ รุ่นนี้ไม่มีรูร้อย liner loop นะครับ ไม่มีไม่มี จะว่าเป็นข้อเสียไม่ถูกหรอกเอาโซเนี่ยที่ว่าเป็น GCR เมื่อกี้ มันจะมีความแข็งมากกว่าตัว GCU นะครับ และความใสมันจะน้อยกว่าตัว GCU จะมีความใสมากกว่า และเหนียวกว่า นิ่มกว่านะครับ ในตัวของเนื้อยางจะเหนียวกว่านิ่มกว่า ตัว GCR จะมีความแข็งกว่า เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าจะให้ดูว่าเขาให้เอาโซมาเยอะเลยนะครับ เต็มเต็มแบบแน่น ๆ เลย แล้วก็จะมีแบบความแบบยึกยักยึกยักยึกยักอย่างเงี้ยทำ traction มาอย่างดีนะครับ ขออภัยง่วงเมื่อเช้าตื่นไปวิ่งมา ตั้งแต่ตี 4กว่านะครับ อะไรอีก ประมาณนี้อ่ะขอดูความแข็งแผ่น จะบอกว่าเป็นรุ่นถูกที่แผ่นไม่ได้ประนีประนอมนะ แผ่นมีความแข็งอยู่ประมาณนึงเลย ซึ่งน่าจะ ดีดเด้งดีก็ประมาณนี้นะครับสำหรับของผมเนี่ยมันจริงๆผมตอนสั่งผมเห็นสีเทาแต่เอาจริงๆมามันคือสี ม่วง ฟ้า เทา หลายสีมากเลย ซึ่ง สวยดี คือผมจะบอกว่า Li-Ning เนี่ยงานประกอบเขา เนี้ยบนะครับ คือเกินราคา 2,500 มากๆเลยนะครับ กับ Li-Ning Feidian 4 Challenger นะครับ แล้วถ้ามีโอกาสในอนาคต 4 Elite หรือ 4 Ultra นะครับ ถ้ามีโอกาสและมีตังค์ผมจะสอยมาให้ทุกท่าน ชมกันแน่นอนครับ Li-Ning ผมบอกเลย ผมซื้อเองนะครับ เพราะผม อยากลองมานานแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ